ซื้อหนังสือให้น้องชิระเนาะก็นี่เราเลยตัดสินใจมาที่นี่เลยครับ ลองไปดูก่อนนะราคาเป็นยังไง
จะได้ไหมนะ จะวาดต่อได้ไหม
โอ้เล่มนี้ cool ชิ
ฮะคูลมากเลยอ่ะเออ
เล่มที่ชิถือ cool one dollar
จริงเหรอ
Great deal one dollar
One dollar แปลว่าวันอะไรอะ
นี่ไงดูโด
อืม
ดูโดอิงใช่ที่เรากำลังฝึกอยู่เลย
ดูโด
อืม
ดูโด
อืม ถ่าย
อืม
จริงข้างในก็เป็น used นะก็มี
เออ
คนใช้บ้างนิดหน่อยเชียร์หลบหน่อยอย่าฟัง
ของ แต่ไม่เยอะ
อืม โอเค
ราคาหนึ่งเหรียญเท่านั้นถูกมาก
อืม
ไม่ใช่เก้าสิบห้าใช่ไหม
เก้าสิบห้าเออหนึ่งเหรียญนี่ นี่ก็เป็นดิสนีย์เหมือนกันครับ Duck Adventure นี่สิบสามทั้งที่ Book Off นี่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ นี่ดูเจอ
มีภาษาไทยด้วย
เจอภาษาไทยได้เมื่อไหร่
หนึ่งเหรียญ
หนึ่งเหรียญ ที่นี่อย่างที่บอกนะครับ รับซื้อด้วย ถ้าเขาเขียนเลยว่าเขาถ้า finish reading เอามาขายเขาเลย เขารับซื้อหมด
ใหม่อยู่เลยไม่มีใครใช้เลย
อืมเดี๋ยวเขาก็จะตีราคาของเขาออกมาเองว่าเขาเล่มหนึ่งเขาให้เราเท่าไหร่
บอก
ชิระเจอ ช่วงนี้กำลังอินเนาะชิระ Roblox ใช่ไหม เดี๋ยวดูราคาด้านหลังให้ป๊าหน่อย How much is it?
สามเหรียญ
โอเค เกม เก่าเนาะ Xbox เครื่อง Wii เครื่อง PlayStation นี่ครับ มี Nintendo Switch พวกเกม มีเกมเก่าๆอย่างเช่น อันนี้ Nintendo หกสิบสี่ อะไรดี หรือว่าเป็นคา คาสิโนในเกมวินเทจละห้าเหรียญ หรือว่าเป็น Super Nintendo นี่ NASCAR นี่ก็อยู่ที่โอ้เกมเก่าเลย เกม Famicom สมัยก่อน โอ้ แต่ราคาขึ้นมาเยอะ อ่า Mario สามอยู่ห้าสิบเหรียญ อันนี้เป็น Nintendo Switch มาพร้อมกล่อง อืม สุดยอดจังมาริโอตัวนี้ แค่ห้าสิบเหรียญสี่สิบเก้า นี่ของ พี เอส พี
จะขอไปดู
เป็นพวก Nintendo ดี เอส โอ้
Nintendo ก็ใส่ได้เหรอ
Yes ยูเล นี่ก็เป็นหมวด ดี วี ดี ครับ เยอะไหม
เยอะ
มีแม้กระทั่งเป็น Pokemon Card One card One card per one dollar นะชิตัวเนี่ย ก็มีเป็นพวก นี่เป็น
อันนี้เป็น
อืม
damage
อืม ยูกิโอ card พวกไวนิล clearance ครับหนึ่งเหรียญ ไหนเราดูซิ พวกนี้ก็ clearance หมดเลย เหรียญหนึ่ง Disco Noel นี่ Ed Dream คือแผ่นวินเทจนะครับ Edmund Stay Broadway พวกนี้ก็ clearance แผ่นเก่าๆ
ช่วงนี้
อืม นี่เยอะ เยอะอยู่แผ่น clearance อืมนี่ก็เป็นหมวดหนังสือญี่ปุ่นเนาะ
อืม มีโดเรมอน
ก็ยังมีหนังสือญี่ปุ่นนะ โดเรมอน พวกนี้ก็จะมีชั้นแบบ great deal ให้นะครับ under สองเหรียญ
จำได้เขา
อืม มูฟี่
เขาทำให้คนอื่นกลายเป็นแกมมารินเหมือนกัน
ใช่เกมริน ถ้าเขากินอาหารหลังเที่ยงคืนนะ ตอนแบบปลาเด็กๆเลยนี่เป็นคริสต์มาสเลยนี่ห้าสิบเหรียญ อืม เกม Super Famicom โอเคแล้วเป็นเกมเครื่อง Famicom อืม Dragon Quest เก้าเหรียญ Dragon Quest รู้จักไหม อืม เป็นเกมสมัยตอนเด็กๆนะเกมพวกนี้ โอซาโน่ โอซาโน่อ่ะนี่เหรอ อืม
สองเล่มได้ไหม
สองเล่มเหรอ ถ้าสองเล่มเอา Roblox ออกนะ จะได้สองเล่ม เอาไหม อันนี้คุ้มกว่านะ หน้าเยอะกว่าตั้งเยอะ เราได้เป็นซีรีส์เลย
Thank you.
Dog and cat.
อ่าสี่เล่ม เนาะแล้วเราดันเจอตอน clearance
อืม
ตกเล่มละเหรียญ ได้มาสองเล่ม ราคาไม่แพงส่วนใหญ่จะถูกครึ่งหนึ่ง ถูก ส่วนใหญ่จะถูกครึ่งหนึ่งกับราคาป้ายที่เขาขายกัน
อืม อืมคุ้มไหมร้านนี้
คุ้มคุ้มมากแล้วก็เหมาะกับการเสียเวลาให้ take time อ่ะ
เด็กๆชอบ
เอ็ดจุดสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง
ปิดคลิปก่อน อืม
นะ โอเค แล้วค่อยมาเจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะพาไปดูร้านไหน แต่ละร้าน เป็นร้านที่คน local เขาก็ สนใจกันทุกร้าน
โอเค
เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ
ไว้เจอกัน
บ๊ายบาย